มาทำกับข้าวไปกินที่ทำงานกันค่ะ วันนี้บูมทำแกงหมูกับลูกเหรียงค่ะ ตั้งหางกะทิให้ร้อน แล้วก็ใส่เครื่องแกงกะทิกับเคยของป้ายาลงไปค่ะ จากนั้นละลายให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อหมูตามลงไปค่ะ พอหมูเริ่มสุกใส่ลูกเหรียงค่ะ ปรุงรสน้ำตาล เกลือค่ะ พอลูกเหรียงสุกใส่หัวกะทิลงไปได้เลยค่ะ โรยใบมะกรูดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงหมูกับลูกเหรียงหรอยๆ กับข้าวอีกอย่างจะเป็นปลาวงหรือว่าปลากระเบนแห้งทอดค่ะ ทอดให้ปลาเหลืองกรอบนะคะ สีก็จะอยู่น่ากินแบบนี้เลยค่ะ วันนี้บูมหุงข้าวสังข์หยอดพัทลุงค่ะ บูมชอบข้าวสังข์หยอดที่หอมแล้วก็นุ่มมากเลยค่ะ แถมประโยชน์ก็มากด้วยค่ะ เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ สนใจสั่งซื้อข้าวสังข์หยอดพัทลุง เครื่องแกงใต้หรอยๆ กดลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ